พูดให้พวกเรากลับบ้านกันนี่แหละ เป็นวิธีที่ลัดสั้นตัดตรง บอกให้กลับบ้านเลย ไม่บอกให้พวกเราเดินอ้อมไปไหนสินะมาทางนี้ฟรีกลับบ้านมา แค่ตื่นรู้ เราอย่าโง่ยึด รู้ซะเนี่ยพูดอยู่เนี่ย รู้ไหมเนี่ยว่ากำลังพูดอยู่ ได้ยินอยู่เนี่ย รู้ไหมว่ากำลังได้ยิน เห็นไหมว่ามันได้ยินของมันเอง มันรู้ของมันเอง เห็นไหม เราอยู่ไหน ดูดีๆ มันไม่มีเรา เห็นไหม มันไม่มีอะไรเลย ที่มีตัวมีตน ดูดีๆ ฟรีนะ ฟรี มันไม่ต้องเสียตังค์เสียเวลา ไม่ต้องเอาร่างกายไปปฏิบัติที่ใด แค่ตื่นรู้นี่แหละคือการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา การปฏิบัติธรรมคือการตื่นรู้อยู่ภายในเรียกว่าหลักสติปัฏฐาน ฟรีไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเอาร่างกายไปทำอะไร ธรรมะมีอยู่แล้วที่จิต แค่พาจิตตื่นรู้แล้วไม่โง่ยึดอาการปรุงแต่ง แค่นี้ นี่มันฟรีที่สุดแล้วนะ